สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูนุชอีกเช่นเคยนะคะ เราก็ยังเรียนรู้กันในหน่วยวันแม่นะคะ แต่วันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม ครูนุชจะให้เด็กๆฟังจังหวะกันก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆได้ยินเสียงจังหวะที่ครูนุชเคาะ เด็กๆจะต้องเคลื่อนไหวด้วยท่าเดินต่อเท้านะคะ เดินต่อเท้าก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆตั้งใจฟังจังหวะนะคะ ถ้าครูนุชเคาะช้าๆ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวด้วยท่าเดินต่อเท้าอย่างช้าๆนะคะ ถ้าครูนุชเคาะเร็วๆ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวด้วยท่าเดินต่อเท้าอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าครูนุชเคาะสองครั้งติดกัน ให้เด็กๆหยุดอยู่กับที่ทันทีนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเด็กๆยืนขึ้นค่ะ หาพื้นที่ของตนเองนะคะ ยืนในพื้นที่ที่กว้างๆ ไม่มีสิ่งกีดขวางนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งนะคะ ถ้าครูนุชเคาะช้าๆ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวด้วยท่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวด้วยท่าเดินต่อเท้า อย่างช้าๆ ถ้าครูนุชเคาะเร็วๆ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวด้วยท่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เคลื่อนไหวด้วยท่าเดินต่อเท้าอย่างรวดเร็ว ถ้าครูนุชเคาะสองครั้งติดกัน ให้เด็กๆหยุดอยู่กับที่ทันทีนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังจังหวะนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงกันนะคะ ครูนุชจะมีเพลงใครหนอ ให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวท่าทางประกอบเพลงนะคะ เด็กๆยืนขึ้นค่ะ ถ้าเด็กๆยืนขึ้นแล้ว เราไปทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต เท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายมิคิดทำลายใคร นา ใคร หนอ รักเรา เท่าสวงใน ใคร หนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเราเท่าชีวัน เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อคุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสีจอ รู้แล้วละก็ อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเรา เท่าชีวัน เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อคุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสีจอ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ
ต่อไปเรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ ให้เด็กๆนอนราบลงกับพื้นนะคะ ถ้าเด็กๆนอนราบลงกับพื้นแล้ว ให้เด็กๆสูดลมหายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ เด็กๆลุกขึ้นมานั่งได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย เมื่อกี้เด็กๆได้เคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงใครหนอนะคะ เด็กๆจะได้เคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมกับเพลง ได้ทั้งกล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุชขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ